ในอดีตกาล มีนกกระจาบตัวหนึ่ง อาศัยอยู่ในรังบนต้นไม้ใหญ่ริมลำธาร มันเป็นนกตัวเล็กๆ ที่ใช้ชีวิตเรียบง่ายกับครอบครัว วันหนึ่ง เกิดพายุใหญ่พัดแรง จนต้นไม้หัก รังของนกกระจาบตกลงมา ลูกนกหลายตัวบาดเจ็บ นกกระจาบแม่พยายามช่วยลูกอย่างเต็มที่ ขณะนั้นมีช้างตัวหนึ่งเดินผ่านมา มันตัวใหญ่และแข็งแรงมาก แต่มันไม่สนใจสิ่งรอบข้าง เดินเหยียบรังนกซ้ำอีกโดยไม่รู้ตัว นกกระจาบโกรธมาก มันบินไปเกาะบนหัวช้างแล้วพูดว่า เจ้าตัวใหญ่ เจ้าทำร้ายครอบครัวข้าโดยไม่รู้ตัว ข้าจะไม่ยอมให้เจ้าเดินจากไปเฉยๆ ช้างหัวเราะ เจ้าตัวเล็กอย่างเจ้าจะทำอะไรข้าได้ นกกระจาบไม่ตอบ แต่มันบินไปเรียกเพื่อนสัตว์ตัวเล็กๆทั้งหมด มือผึ้ง แมลงปอ และนกตัวอื่นๆ มาช่วยกันรุมตอมช้าง จนช้างรำคาญและหนีไปจากบริเวณนั้น ข้อคิดธรรมะ หนึ่ง อย่าดูถูกผู้ที่ตัวเล็กหรือด้อยกว่า เพราะความกล้าหาญและสติปัญญาไม่ได้วัดจากขนาด สอง ผู้ที่มีเมตตาและระวังในการใช้ชีวิต ย่อมไม่ทำร้ายผู้อื่นโดยไม่รู้ตัว สาม ความสามัคคีของผู้ที่มีจิตใจดี แม้จะตัวเล็ก ก็สามารถปกป้องสิ่งที่รักได้ ธรรมะข้อนี้สอนให้เราว่า ไม่ประมาทในคน และไม่ประมาทในกรรมเล็กน้อย